สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูฝนก็จะมาบอกถึงสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจเลือกซื้อแฟรนไชส์วัดคาเฟ่แล้วนะคะ มีการบริการดูแลขายอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้นะคะ บอกแบบจัดเต็มนะ ต้องฟังกันต่อให้จบนะคะสำหรับลูกค้าค่ะที่ซื้อแฟรนไชส์วัดคาเฟ่นะคะ วัดคาเฟ่มีข้อแตกต่างจาก แบรนด์ทั่วไปหรือแบรนด์ต่างๆยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของตรงนี้เราก็จะมาเล่าถึงการบริการของวัดคาเฟ่แบบ 100% นะคะ วัดคาเฟ่เองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ที่ก่อตั้งมานานเป็น 10 ถึง 12 ปีแล้วนะคะ 12 ปีแล้วต้องบอกว่านานมากๆนะคะ เราก็จะมีลูกค้าสาขาแฟรนไชส์ทั่วประเทศนะคะ ที่สำคัญค่ะแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ไม่เคยทอดทิ้งลูกค้าเลย ท่านใดที่ติดตามช่องทางของวัดคาเฟ่ก็จะเห็นอยู่ตลอดว่า เราจะมีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมดูแลถามข่าวข่าวกันตลอดเวลาเลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะในเรื่องของการจัดโปรโมชั่นก็จะมีมาให้ตลอด ข้อแรกข้อดีของวัดคาเฟ่ก่อนเลยค่ะ ต้องบอกว่าการดูแลการจัดการของคุณวิวัฒน์ใบบัวผู้บริหารของเราเนี่ยใส่ใจในทุกเรื่องจริงๆ เริ่มตั้งแต่กระบวนการการโปรโมทแฟรนไชส์ของเราจะมีการดูแลโปรโมททุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลสื่อต่างๆค่ะเพจ Facebook นะคะ ช่อง YouTube นะคะ หรือว่า TikTok นะคะ ในทุกวันนี้ที่ทุกท่านได้เข้ามาดูมาชม แล้วก็มาติดตามเราเราก็จะเห็นเราทุกช่องทางนะคะ เรื่องของการตลาดตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงกันเลยนะคะ หลังจากที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านได้ดูคลิปติดตามมาต่างๆ นานาแล้วนะคะ ก็เกิดความสนใจ พอสนใจแล้วค่ะ เราจะมีทีมแอดมินที่คอยให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการเปิดร้านนะคะ บอกเลยว่าของเราปรึกษาได้ทุกอย่างไม่มีกั๊กเลยนะคะ การบอกถึงต้นทุนกำไรนะคะ ที่สำคัญค่ะแฟรนไชส์ของวัดคาเฟ่นะคะ มีบริการสอนฟรีถึงที่ทั่วประเทศกันเลยนะคะ บอกเลยว่าแบรนด์วัดคาเฟ่เราสอนทุกพื้นที่จริง ๆ ค่ะ ถ้าท่านได้ติดตามนะคะ จะเห็นเลยทุกจังหวัดในพื้นที่ประเทศไทยไปกันมาหมดแล้วนะคะ ที่สำคัญค่ะทีมงานของเราลงพื้นที่ดูแลจัดร้านตกแต่งร้าน หรือท่านใดที่รับเคาน์เตอร์ รับซุ้มต่างๆ เราก็จะมีทีมช่างไปติดตั้งไปดูแลหน้างานให้แบบอย่างมืออาชีพกันเลยทีเดียวนะคะ ติดต่อเข้ามาแล้วเลือกชุดแฟรนไชส์ต่างๆ ลงพื้นที่ไปสอน ในการเรียนการสอนของวัดคาเฟ่ล่ะ เราเนี่ยไม่ได้มาสอนให้ชงให้เป็นอย่างเดียวค่ะ ครูผู้สอนนะคะก็จะดูแลนะคะ เรื่องเทคนิคการชงต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าจับมือกันชงนะคะ เทคนิคละเอียดทุกอย่างนะคะ เอาแบบว่าคุณครูไปแล้วนะคะ ชงเป็นและขายต่อยอดได้แน่นอน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะที่ฝนเจอคำถามมากที่สุดเลยก็คือ หลังจากคุณครูไปสอนแล้ว แล้วพี่จะจำสูตรได้ไหม ครูฝนไม่อยู่พี่จะชงได้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ค่ะ มีอีกนะคะ หนึ่งอย่างเสริมความมั่นใจกันก่อน เรามีสูตรคู่มือการชงนะคะ อย่างละเอียดให้ไม่ว่าจะเป็นกาแฟสดกาแฟโบราณนะคะ และน้องใหม่ล่าสุดตอนนี้ชาไข่มุกนะคะ หรือว่าชาไต้หวันก็ ออกมาแล้วนะคะสำหรับการชงนะคะ สูตรต่างๆครูฝนก็จะสอนเทคนิควิธีการจำแบบง่ายๆ สอนสูตรการชงแบบละเอียดมีคู่มือประกอบให้อย่างละเอียดเลย ที่สำคัญค่ะเรามีจัดทำคลิปวิดีโอสอนชงเริ่มตั้งแต่กระบวนการจัดร้านตั้งหม้อทุกอย่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะต้องรู้ที่จะต้องมีในแฟรนไชส์เรามีการทำช่องทางของคลิปวิดีโอที่ลูกค้าค่ะสามารถเข้าไปดูไปทบทวนสูตรวิธีการชงของเราได้ทั้งหมดตลอดเวลานะคะหนึ่งเลยค่ะ ถ้าเรื่องที่กังวลที่สุดใช่ไหมคะ คือการสอนสูตรนะคะ การจำคู่มือเทคนิคการขายต่างๆ เรามีให้ครบถ้วนแน่นอน และสำหรับในวันที่ไปสอนในวันที่เราจัดร้านนะคะ ไม่ได้ไปชงกันแบบเงียบๆนะ แฟรนไชส์วัดคาเฟ่ค่ะ เราก็จะมีการจัดโปรโมชั่นทำการตลาดเรียกลูกค้าหน้าร้านให้ด้วย เรียกได้ว่า ขายด้วยนะคะ ขายด้วยชงจริง ขายจริง จัดโปรโมชั่นเรียกลูกค้าให้ได้มาชิมรสชาติของเราจริงๆเลย บอกเลยว่าเรื่องรสชาติของวัดคาเฟ่ถ้าไม่แน่จริงไม่มั่นใจจริงๆ ไม่กล้าจัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเปิดบอกเลยค่ะ มั่นใจเรื่องสูตรการชงรสชาติของวัดคาเฟ่ได้แน่นอนค่ะ และหลังจากที่เรานะคะเปิดร้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีทอดทิ้งแน่นอนนะคะ ในส่วนของการบริการหลังการขายค่ะ หลายๆท่านก็ยังต้องโทรนะคะ ติดต่อปรึกษานะคะ เรื่องการชงวัตถุดิบต่างๆนะคะ เราก็จะมีทีมงานนะคะที่คอยดูแลให้คำปรึกษานะคะ ในทุกๆด้านตลอดเวลานะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ หลายๆคนจะถามมาตลอดเลยว่าซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วมีข้อผูกมัดอะไรบ้างนะคะ ข้อผูกมัดของทางแฟรนไชส์มีอะไร พี่ต้องซื้ออะไรกับทางแฟรนไชส์บ้าง แล้วมีอะไรที่จำกัด กับการเป็นลูกค้าแฟรนไชส์ของวัดคาเฟ่บ้างนะคะ สิ่งแรกก่อนเลยค่ะที่ฝนอยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าของเราไม่มีเก็บค่ารายปีรายเดือนหรือส่วนแบ่งยอดขายใดๆนะคะ ตลอดการขายค่ะ ลูกค้าขายภายใต้เครื่องหมายการค้าของวัดคาเฟ่นะคะ เท่านั้นสั่งซื้อวัตถุดิบหลักจากทางแฟรนไชส์ซึ่งวัตถุดิบหลักต่างๆของเรานะคะ ก็จะมีนะคะ เริ่มต้นจากตัวแพคเกจจิ้งของเราก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงกระดาษนะคะ แก้วในรูปแบบต่างๆ เราก็จะมีแก้วใหม่ๆออกมาให้อย่างต่อเนื่องค่ะ กระแสอะไรมาแรงนะคะ บอกเลยวัดคาเฟ่จับก่อนแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนอกเหนือจากแพคเกจจิ้งแล้วก็ยังมีในส่วนของตัววัตถุดิบหลักนะคะ วัตถุดิบหลักที่ต้องสั่งซื้อกับทางแฟรนไชส์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟสดค่ะ กาแฟโบราณ ชาไทย ชาเขียว ชาไต้หวันนะคะ ชามะลิ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างโกโก้พรีเมียมค่ะนะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นวัตถุดิบหลักที่เราเรียกว่าข้อจำกัดหลักกับทางแฟรนไชส์ที่ลูกค้าจะต้องสั่งซื้อนะคะ ใช้และก็ขายนะคะในแฟรนไชส์ของวัดคาเฟ่เรานะคะ และเวลาสั่งสินค้าค่ะ หลายคนก็จะถามว่าต้องจำกัดไหมว่าพี่ต้องสั่งเท่าไหร่เดือนนึงต้องสั่งกี่ครั้งนะคะ ในส่วนนี้ไม่ได้จำกัดเลยค่ะ ขายดีสั่งเยอะ ขายดีสั่งบ่อยนะคะ สั่งตามยอดขายจริงของลูกค้าได้เลยค่ะ ไม่มีจำกัดแน่นอนว่าต้องสั่งเท่านั้นเท่านี้ แต่ข้อดีก็คือมีโปรโมชั่นต่อเนื่องนะคะ สั่งของก็จะมีโปรโมชั่นเนี่ยล่าสุดตอนนี้แจกสติกเกอร์ไลน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้รีบสั่งเข้ามานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างของทางแฟรนไชส์ค่ะ เวลาจัดส่งสินค้านะคะ ของเราก็คือมีบริการจัดส่งทุกพื้นที่ทั่วไทยนะคะ มีบริการจัดส่งสินค้าครบทุกที่เลย บางท่านเป็นห่วงว่าพี่อยู่ต่างจังหวัดบ้านพี่อยู่ไกลมากเลยนะคะ ขนส่งไปถึงไหม ต้องบอกว่าทุกวันนี้ส่งถึงที่ทุกพื้นที่เลยนะคะในรายละเอียดต่างๆ เรื่องการขนส่งเราจะมีทางแอดมินทีมงานค่ะ คอยดูแลให้คำแนะนำนะคะ ให้คำปรึกษาในทุกๆด้านเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ แฟรนไชส์วัดคาเฟ่นะคะ เรามีการดูแลหลังการขายนะคะ ทั่วไปสินค้านะคะ มีปัญหาก็มีการดูแลเคลมให้นะคะ แล้วก็มีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนะคะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเนี่ยต้องบอกว่าทีมงานของเรานะคะ เรามีสาขากันทั่วประเทศจริงๆ เราก็จะมีทีมงานค่ะลงพื้นที่นะคะ ไปตรวจเยี่ยมดูแลสอบถามนะคะ เกี่ยวกับปัญหาอะไรต่างๆ กันก็คือจะมีให้ดูตลอดเลยสำหรับใครที่ติดตามก็จะเห็นว่ามีทีมงานเราลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม เราก็จะเก็บบรรยากาศมาฝาก แล้วก็ให้คำแนะนำลูกค้าทุกที่เลยนะคะ นอกจากการลงพื้นที่ค่ะ หลายๆท่านบอกว่าเอาลงพื้นที่มีทั่วประเทศไปถูกได้ไงนะคะ วัดคาเฟ่นะคะ บอกก่อนเลยตั้งแต่ไปตั้งร้านจัดร้าน เราจะมีในส่วนของการปักหมุดค่ะ Google Map นะคะ ปักดาวเทียมกันเลยทีเดียวนะคะ ปักหมุด Google Map ให้นะคะ สร้างเช็คอิน Facebook ต่างๆ ให้กับลูกค้าทั้งหมด ซึ่งใครที่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ต้องการไปซื้ออุดหนุนลองชิมของร้านวัดคาเฟ่หรือว่าทีมงานเราเองค่ะ เวลาจะลงพื้นที่คือเราสามารถค้นหาใน Google Map ได้เลย มีปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการบริการค่ะวัดคาเฟ่ต้องบอกเลยว่า บริการมากมายจริงๆนะคะ ระหว่างการขายของเราเนี่ยนะคะ ในแต่ละปีเราจะมีนโยบายที่จะมีการปรับปรุงสูตรนะคะ สูตรการชง มีเมนูใหม่เมนูอะไรที่เป็นกระแสมาทางเราก็จะจับและทำสูตรให้ลูกค้าฟรี ไม่มีเรียกเก็บค่าสูตรเพิ่มเติมนะคะ ที่สำคัญพัฒนาสูตรพัฒนาแพ็กเกจจิ้งวัตถุดิบต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เราดูแลกันมาตลอดนะคะ แล้วก็มีการดูแลจัดโปรโมชั่นต่างๆ ให้ทั้งหมดนะคะสำหรับใครที่กำลังคิดตัดสินใจนะคะ ว่าจะซื้อแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ดีไหมนะคะ ฝนก็ขอ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ดูคลิปนี้แล้วอาจจะโทรมาเลยก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะลองเข้าไปชมดูสูตรดูวิธีการสอนต่างๆก่อนก็สามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ ที่สำคัญค่ะอยากจะฝากเรื่องรสชาติของวัดคาเฟ่ไว้ด้วยนะคะ ใกล้สาขาไหนแวะอุดหนุนสาขานั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจแฟรนไชส์ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่วัดคาเฟ่ค่ะ